สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนวันต์ ศิริครุฑ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนวัดสองพี่น้อง วันนี้ผมจะมาเล่านิทานเรื่อง ดาวลูกไก่ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ชายป่าแห่งหนึ่ง ได้มีคุณตากับคุณยายที่อาศัยอยู่ในกระท่อมหลังเล็กๆ ทั้งคู่มีฐานะยากจน อาศัยการปลูกผักผลไม้และเลี้ยงไก่ไปวันๆ ทุกๆเช้า คุณตากับคุณยายต้องนำเมล็ดข้าวเปลือกมาโปรยให้แม่ไก่จิกกินอยู่เสมอ กุกกุกกุกมากินข้าวแล้วลูกเอ้ย กุกกุกกุกมากินข้าวแล้วลูกเอ้ย กุกกุกกุกมากินข้าวแล้วลูกเอ้ยจะได้โตไวๆนะลูกนะ อยู่มาวันหนึ่ง คุณยายก็ได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากเล้าไก่หลังบ้าน ตาตาตาฉันได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากเล้าไก่หลังบ้านนะไปดูกับฉันหน่อยสิจริงหรือยายไปไปไปดูกัน เมื่อคุณตากับคุณยายเดินมาถึงเล้าไก่ก็ต้องประหลาดใจ เพราะเสียงที่ได้ยินนั้นคือเสียงของลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดตัวที่เพิ่งฟักออกมาจากไข่ เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบไก่เอ้ยไก่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกินลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดินทำมาหากินตามภาษาไก่เอ้ยไก่เอ้ยไก่ เลี้ยงลูกมาจนใหญ่ไม่มีนมให้ลูกกินลูกร้องเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ก็เรียกไปคุยดินทำมาหากินตามภาษาไก่เอ้ย ลูกๆจ๋าจงจำไว้นะลูกนะว่าคุณตากับคุณยายเป็นผู้มีพระคุณต่อพวกเรา ดังนั้นเราจึงต้องตอบแทนบุญคุณของพวกท่านนะลูกนะ หลายวันต่อมาขณะที่คุณตากำลังเดินกลับบ้านก็ได้เจอพระธุดงค์รูปหนึ่งจึงเดินเข้าไปกราบท่านในทันที เมื่อคุณตาเดินมาถึงบ้านก็เล่าให้คุณยายฟังด้วยความดีใจ บอกที่ตอนฉันกำลังเดินกลับบ้านนะ ก็ได้เจอพระธุดงค์รูปหนึ่งจึงเดินเข้าไปกราบท่านนะ แต่ว่าเราไม่ได้ทำบุญมาหลายวันเลยยายผักของเราก็ยังไม่โต เราจะเลยไปถวายท่านกันดีเลยจ้ะยาย ทันใดนั้นเองสายตาของตาก็ได้เหลือบไปเห็นแม่ไก่ที่กำลังจะกินอาหารอยู่ไม่ไกล ยายยายยายฉันนึกอะไรบางอย่างออกแล้ว เรานำแม่ไก่มาทำอาหารไปถวายท่านกันดีไหมจ๊ะยาย ฉันเห็นด้วยจ้ะตา แม่ไก่ที่ได้ยินเรื่องราวทั้งหมด ก็ได้รู้ชะตากรรมของตนเองว่า พรุ่งนี้ตนจะต้องจากลูกๆไปแบบไม่มีวันกลับมา แต่ด้วยความที่คุณตากับคุณยายเป็นผู้มีพระคุณต่อตนและลูกๆของตน ตนจึงจะตอบแทนบุญคุณด้วยชีวิตของตนเอง ลูกๆจ๋าถ้าแม่ไม่อยู่แล้วจะเป็นเด็กดีรักกันนะลูกนะ เช้าวันรุ่งขึ้น คุณตาก็ไปอุ้มแม่ไก่ออกมาจากดาว โดยมีลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดตัวเดินตามมาเป็นขบวน ทันใดนั่นเอง
คุณตาก็โยนแม่ไก่เข้าไปในกองไฟ ลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดตัว ต่างตกใจ
แม่ แม่อย่าไปได้ไหม ถ้าแม่ไปแล้วหนูจะอยู่กับใคร แม่ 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 แม่ไม่รักหนูแล้วเหรอ ใครจะคอยป้อนข้าวหนู ใครจะคอยเอาหนูนอน แม่ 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 ทันใดนั้นเอง ลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดตัวก็กระโดดตายตามแม่ไก่ไป ความกตัญญูในครั้งนี้จึงทำให้ลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดตัวกลายเป็นดวงดาวที่ส่องแสงระยิบระยับอยู่บนท้องฟ้า ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ระหว่างแม่และลูก เจ้าดาวลูกไก่อยู่ในสวรรค์จะเห็นดาวนั้น คืนเดือนแรมเอ่ย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงมีความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ สมดังสุภาษิตที่ว่า ความกตัญญูเป็นเครื่องหมายของคนดี ผมเด็กชายธนวันศิริครุฑขอจบการเล่านิทานคุณธรรมไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณครับ